ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เขมรช็อกต่อหน้าค่ะ เกาหลีใต้แบนแรงค่ะ ปลดธงชาติกัมพูชาพ้นหน้าเวทีค่ะ แรงงานถึงกับจุกอกพูดไม่ออกอยู่ยากแล้วค่ะ เขมรช็อกต่อหน้าต่อตาค่ะ เกาหลีใต้แบนแรงมากค่ะ ปลดธงชาติกัมพูชาพ้นหน้าเวทีค่ะ ลั่นถ้าจะถือต้องให้คนชาติอื่นมาถือให้ค่ะ แรงงานถึงกับจุกอกพูดไม่ออกอยู่ยากแล้วค่ะ จากกรณีที่สถานการณ์ที่เกาหลีใต้ค่ะ แล้วก็แรงงานเขมรในเกาหลีใต้นะก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นค่ะ ที่เรียกว่าร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง ทั้งมีการประท้วงของแรงงานเขมรค่ะ ที่ทำให้ชาวเกาหลีใต้ไม่พอใจนะ เพราะว่าไปสร้างความรำคาญ แล้วก็สร้างความวุ่นวายให้กับบ้านเมืองของเขาค่ะ ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 18 ตุลาคม 2568 ค่ะ เพจ World Forum ข่าวสารต่างประเทศค่ะ ได้โพสต์ข้อความระบุว่ากัมพูชาเกาหลีใต้แรงงานกัมพูชาในเกาหลีใต้โพสต์ภาพนะ 18 ตุลาคม 2025 นะก็คือเมื่อวานนี้นะคะธงชาติถูกถอดออกจากหน้าเวที เอาไปพิงหลบไว้ข้างเสานะ ซึ่งเป็นภาพไวรัลในกลุ่มแรงงานในเกาหลีใต้ค่ะ ซึ่งแรงงานค่ะได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าความรู้สึกนี้มันยากจะยอมรับได้จริงๆที่ประเทศของคุณทำกับพวกเราแบบนั้น ฉันเห็นด้วยตาของตัวเองตรงหน้าเลย โอ้กัมพูชาที่น่าสงสาร ประเทศอื่นๆเนี่ยเขาได้ถือธงชาติของตนบนเวที แต่ของกัมพูชานั้นเขากลับเอาไปวางไว้ข้างเสานะ ความรู้สึกนี้ของพวกเราที่ได้รับมันเจ็บปวดมาก จากคำชี้แจงตอนเช้ามีคนบอกว่าธงชาติมีปัญหานิดหน่อย เลยไม่ได้ให้เอาขึ้นบนเวทีนะ แต่หลังจากที่พวกพี่ๆคนเขมรเข้าไปถามในงานแล้ว ทางนั้นก็อนุญาตให้เอาขึ้นไปบนเวทีได้ แต่ให้ชาวต่างชาติชาติอื่นนะถือธงแทนคนเขมรนะ หวังว่าคุณจะได้อ่านและคิดด้วยตัวเองนะ ว่าฉันอยู่ที่นี่ไม่อยากพูดอะไรมาก จากความเห็นในการโพสต์เนี่ยบางความเห็นเนี่ยนะคะบอกว่าพูดไม่ออกทำใจลำบากอยู่ยากขึ้นนะ บางคนก็บอกว่าชาวเกาหลีใต้เนี่ยไม่มีจิตสำนึก บางคนบอกว่าน่าจะแยกประเด็นได้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าแนวทางการตอบโต้แข็งกร้าวของเกาหลีใต้ค่ะ ต่อคดีอาชญากรรมต่อพลเมืองของตนในประเทศกัมพูชาโดยเฉพาะเหตุลักพาตัวแล้วก็ทำให้ชาวเกาหลีใต้เนี่ยวัย 22 ปีเสียชีวิตนะที่มีการเชื่อมโยงกับเครือข่ายสแกมเมอร์ในเมืองศรีหนุวิลล์กำลังโหมกระพือความตึงเครียดในความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศค่ะ แล้วก็สร้างแรงสั่นสะเทือนอย่างหนักต่อแรงงานชาวกัมพูชาในเกาหลีใต้นะคะหลังจากประธานาธิบดีอีแจมยองค่ะ สั่งให้ทุกหน่วยงานค่ะใช้ทุกทรัพยากรช่วยเหลือชาวเกาหลีใต้ที่ตกเป็นเหยื่อในกัมพูชา เสียงเรียกร้องในประเทศยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆค่ะ บางฝ่ายถึงขั้นเสนอให้ใช้มาตรการทางทหารหากกัมพูชาไม่สามารถควบคุมปัญหาได้ค่ะ อีกทั้งค่ะแรงงานกัมพูชาถูกเหมารวมนายจ้างหลายแห่ง ก็ปฏิเสธรับเข้าทำงานค่ะ ซึ่งเป็นรายงานจาก Korea Herald ค่ะ ได้ระบุว่าแรงงานกัมพูชาหลายคนในเกาหลีใต้เริ่มถูกปฏิเสธจ้างงาน และก็เลือกปฏิบัติจากนายจ้างบางรายค่ะ หลังภาพลักษณ์ของกัมพูชาเนี่ยอาจจะถูกเชื่อมโยงนะกับเครือข่ายอาชญากรรมออนไลน์ แรงงานบางคนถึงก็เปิดเผยว่าถูกนายจ้างเนี่ยบอกตรงๆเลยนะบอกว่าไม่รับคนกัมพูชา เพราะกลัวปัญหาด้านความปลอดภัยค่ะ ซึ่งความไม่พอใจดังกล่าวค่ะยังสะท้อนผ่านคอมเมนต์ในเพจทางการของกระทรวงมหาดไทยกัมพูชาค่ะที่ประชาชนเนี่ยก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลของตัวเองนะบอกว่านิ่งเฉยต่ออาชญากรรมข้ามชาติ และก็ไม่พยายามที่จะจัดการอย่างจริงจังค่ะ
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3นั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ